วิธีจัดการยูนิตก่อนเปลี่ยนเคส
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาตอบคำถามที่มีคุณหมอถามเข้ามานะคะ ว่าถ้าเกิดเราไม่ wrap unit แต่ใช้การเช็ดด้วย CaviWipes อย่างเดียวเนี่ยได้ไหมคำตอบก็คือทำได้ค่ะ วิธีการเตรียม unit เนี่ยทำด้วยกันได้ 3 วิธีหลักๆ ค่ะ วิธีแรกคือการคลุมพื้นผิวด้วยพลาสติก wrap เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกอย่างเช่นเลือดหรือน้ำลายไปติดอยู่บนพื้นผิวนั้น บริเวณที่เราจะคลุมพื้นผิวด้วยพลาสติก wrap เนี่ยก็คือบริเวณที่มันเลอะง่าย หรือว่าเรามักจะไปจับอยู่บ่อยๆ ค่ะ อย่างเช่นตัว cabinet ด้ามจับโคมไฟ สาย suction หรือว่าสายด้ามกรอ ซึ่งจุดประสงค์หลักที่เราคลุมพื้นผิวเอาไว้เนี่ยคือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการ contaminate ระหว่างคนไข้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนเคสเนี่ยก็จะต้องมีการเปลี่ยนพลาสติก wrap เหมือนกันค่ะ ถ้าเราสามารถแกะพลาสติก wrap โดยที่ไม่โดนพื้นผิวด้านในได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเช็ดพื้นผิวค่ะ ก็แกะ wrap อันเดิมทิ้งแล้วก็เอา wrap อันใหม่มาคลุมได้เลย
บริเวณที่ทำได้ง่ายก็อย่างเช่นด้ามจับโคมไฟ เบาะรองศีรษะคนไข้ แผงปุ่มกดและ cabinet ที่เราสามารถแกะทิ้งได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าเราแกะได้โดยไม่โดนพื้นผิวด้านในเนี่ย เวลาเปลี่ยนเคสเราก็สามารถคลุมพลาสติก wrap อันใหม่ได้เลยค่ะ แต่จะมีบางบริเวณที่ทำได้ค่อนข้างยากค่ะ อย่างเช่นสายด้ามกรอ ด้ามขูดหินปูน สาย suction พวกนี้จะเป็นบริเวณที่โดนสิ่งสกปรกเยอะแล้วก็แกะได้ยากค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยก็ให้เช็ดพื้นผิวด้วย CaviWipes หรือพวกน้ำยาฆ่าเชื้ออีกทีนึงค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ 2 ที่เราสามารถทำได้ค่ะ คือ wrap ด้วยแล้วก็เช็ดด้วย ตัวพลาสติก wrap เนี่ยมันก็จะช่วยคลุมพื้นผิวไม่ให้โดนพวกคราบเลือดคราบน้ำลายค่ะ แล้วพอเราแกะพลาสติก wrap ออกแล้วเช็ดด้วย CaviWipes เนี่ยก็จะเป็นการฆ่าเชื้ออีกทีนึงค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เรามั่นใจว่าเราทำความสะอาดพื้นผิวได้หมดจดจริง ๆ ค่ะ แต่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างเสียเวลาค่ะ คือต้อง wrap ด้วยแล้วก็เช็ดพื้นผิวด้วย อันนี้อาจจะต้องสอนผู้ช่วยให้รู้จักการบริหารจัดการเวลาดีๆนะคะ ตัวแล้วหมอก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ระหว่างที่รอผู้ช่วยจัดการ unit เนี่ยเราก็เขียนชาร์ตของเราไป กว่าจะเขียนชาร์ตเสร็จเนี่ยก็พอดีเวลากันค่ะ จุดที่ผู้ช่วยมักจะทำพลาดกันคือคลุมพื้นผิวด้วยพลาสติก wrap แต่ไม่เปลี่ยนพลาสติกอันนั้นค่ะ พอเปลี่ยนเคสก็เช็ดพื้นผิวไปบนพลาสติก wrap อันเดิมเลย แบบนี้ห้ามทำนะคะ เพราะว่าพลาสติกที่เราคลุมเอาไว้เนี่ยมันจะมีรอยย่นรอยพับของพลาสติกค่ะ ซึ่งเชื้อโรคเลือดหรือน้ำลายของคนไข้เนี่ยมันจะไปติดอยู่ตามซอกอันนั้นค่ะทำให้ตามหลืบตามซอกตรงนั้นอาจจะไม่ถูกทำความสะอาดค่ะ พลาสติกที่คลุมเนี่ยก็จะกลายเป็นจุดรวมเชื้อโรคกลายเป็นว่าเราป้องกันของด้านในให้ไม่เลอะไม่เกาแต่มันไม่ได้ป้องกันการ contaminate เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณหมอทำฟันก็ต้องมาจับที่พื้นผิวพลาสติกอันนี้อีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าอาจจะเกิดการส่งต่อเชื้อโรคจากคนไข้คนหนึ่งสู่คนไข้อีกคนหนึ่งได้ค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามเช็ดพื้นผิวทับไปบนพลาสติก wrap นะคะ ถ้าจะทำแบบนี้เลือกเป็นวิธีที่ 3 จะดีกว่าค่ะ วิธีที่ 3 คือการไม่ต้อง wrap พื้นผิวให้ทำคนไข้ไปเลยค่ะ แต่พอทำคนไข้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวอีกทีด้วย CaviWipes นะคะ ซึ่งวิธีที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นการเช็ด 2 รอบค่ะ wipe discard wipe เราก็จะเช็ดด้วย CaviWipes ก่อนรอบแรก เพื่อเป็นการขจัดพวกคราบเลือดคราบน้ำลายที่ติดอยู่บนพื้นผิวนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนคาวิไวผืนใหม่แล้วก็เช็ดซ้ำอีกรอบค่ะ รอบที่ 2 นี้เราจะหวังผลให้มันมีการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ เรื่องความสะอาดและก็ความปลอดภัยของคนไข้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะต้องยึดถือในการปฏิบัติเลย เพราะฉะนั้นการทำความสะอาด unit ตอนที่เปลี่ยนเคสคนไข้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เกิดผู้ช่วยยังทำไม่ถูกคุณหมอก็มีหน้าที่จะต้องช่วยกำกับดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ แต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ก็จะมีต้นทุนเรื่องวัสดุแล้วก็เรื่องเวลาที่แตกต่างกัน แต่ละคลินิกเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาดูว่าของเราเนี่ยเหมาะกับวิธีไหนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากคอร์สไว้หน่อยค่ะสำหรับคุณหมอที่ไม่มีเวลาในการสอนผู้ช่วยเองเนี่ยหมอก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์สอนผู้ช่วยทันตแพทย์เอาไว้ให้แล้วค่ะ ในคอร์สนี้เนี่ยก็จะปูพื้นฐานผู้ช่วยให้ตั้งแต่ศูนย์เลย ตั้งแต่เรื่อง IC การ sterilize จะเตรียม unit ยังไง เก็บ unit ยังไง ล้างเครื่องมือยังไง ไปจนถึงสอนให้รู้จักอุปกรณ์งานทันตกรรม แล้วก็วิธีการเข้าเคสต่างๆด้วยค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยสอนรายละเอียดต่างๆเอง แต่ว่ามีคนมาช่วยสอนให้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ